เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมใน Hellboy คนเดิมเพิ่มเติมกับ IRONMANZING City นะฮะ โดยเมื่อวานครับเนี่ยทางทีมงานเนี่ยหรือว่าเมื่อคืนเนี่ยเขาได้เพิ่มระบบอัปเดตเข้ามาหรือว่าเรียกว่าแพทใหม่เลยก็ได้ฮะให้กับเซิร์ฟนี้ครับ ซึ่งถ้าคุณมีเงินอ่าไม่ว่าจะ หนึ่ง เอ็ม สิบ เอ็ม หนึ่งร้อย เอ็ม หนึ่งพัน เอ็ม เนี่ยเขาจะทำการรีให้ทุก ไอ ดี เนี่ยมีเงินเริ่มต้น หนึ่งแสน ครับ หนึ่งแสน ดอลลาร์หรือว่า หนึ่งแสน เงินเขียวนะครับ แล้วก็ point เนี่ย เจ็ดพัน ครับ หรือว่าเงินแดงหรือว่าพวกบ้านเนี่ยเขาจะทำการรีหมดเลยนะฮะ แล้วธุรกิจเหมือนว่าเขาจะเอาออกนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยได้เหวอ เหวอจัดเลยฮะ เข้ามาถามเอาปืนยังไง เงินหายไปไหนฮะ แล้วก็ทีมงานเนี่ยได้เพิ่มระบบอ่าการขุดแร่เข้ามาหรือว่าอาชีพขุดแร่นะฮะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันเลยว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงฮะ แล้วก็เรื่องปืนนะฮะที่คนชอบถามว่าเอามาจากไหนต้องหายังไงนะ ผมขอตอบตรงนี้เลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นรัฐ หรือว่าเป็นอ่าประชาชนเป็นแก๊งเนี่ย คุณต้องหาปืนเองฮะ ซึ่งแผนนี้เนี่ยมันยากมากเลยฮะ แล้วก็ผมเนี่ยได้ให้ใบ้กับคลิปนี้เลยครับ ดูจาก location คุณก็น่าจะรู้ว่ามันอยู่แถวไหนนะฮะ <laughs> แล้วก็นี่ก็คือจุดค้าปืนฮะ นี่ครับ คำใบ้ก็เรือใหญ่นะฮะ คุณพิมพ์คำสั่งว่าคำใบ้ฮะ แล้วคุณจะรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ จากนั้นนะครับ ให้คุณพิมพ์คำสั่งว่า craft weapon นะฮะ คุณจะพบกับหน้าต่าง craft อาวุธนะครับ ซึ่งผมขอบอกนะฮะ การ craft ของเนี่ย หรือ craft ปืนเนี่ย ไม่โคตรยากฮะ ใช้ของโคตรเยอะ ผมว่าเก็บเงิน M ซื้อง่ายสุดแล้วฮะ นั่นแหละครับ ต่อมานะครับ ก็คือการอ่ะที่คุณใช้เงินฮะ ใช้เงินอย่างเดียวฮะ ไม่ต้องไปเสียเวลากับการหาวัตถุดิบมาคราฟปืนนะฮะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ย ผมก็จะใบ้โดยใช้ location แบบที่คุณเห็นอยู่ที่หน้าเนี่ยแหละครับ ซึ่งถ้าคนเล่น จี ที เอ เนี่ย รับรองฮะ ดูแค่ห้าวิก็ดูออกแล้วฮะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นปืนผิดกฎหมายนะ ก็คือคุณซื้อมันจะถูกกว่าการไปซื้อในร้านนะครับ ซึ่งในร้านเนี่ยคุณต้องเสียใบอนุญาตพกปืนตั้งสองล้านห้านะฮะ ซึ่งคุณค้าวันนี้ไม่ต้องใช้ใบพกฮะ แต่ก็ผิดกฎหมายนะฮะ ซึ่งเป็นทางเลือกที่ดีกว่าครับ เรามาพูดถึงคำสั่งครับ คำสั่งในการซื้อนะครับ ให้คุณพิมพ์ว่า buy weapon นะครับ จากนั้นก็กด enter ไปเลยฮะ ง่ายๆครับ จากนั้นคุณก็จะพบกับหน้าต่างร้านขายปืนผิดกฎหมายนะฮะ ก็ราคาก็ประมาณนี้เลยนะ ผมถือว่ามันไม่แพงนะ ซึ่งร้านปืนเนี่ยมันแพงกว่านะครับ แล้วก็นี่ก็คือกระสุนนะ แล้วผมขอบอกว่าปืนทุกปืนเนี่ยมันตายและของตกนะครับ ซึ่งแม่งโคตรจริงจังอ่ะ เอาละครับ เราก็ถึงร้านปืนแล้วนะ ถ้าใครไม่รู้เนี่ยก็ทับ จี พี เอส ได้เลยฮะ พอเราถึงในร้านเนี่ย เราก็ใช้คำสั่งว่า buy weapon ได้เลยฮะ เพื่อดูอ่ะราคาต่างๆเลยฮะ เนี่ยฮะผมขอบอกเลยว่าราคาเนี่ยมันแพงมากเลยฮะ เช่นใบพกปืนเนี่ยโคตรแพงอ่ะ ก็ตามนี้เลยนะ พวกสนงสนับ พวกไม้เบสบอล หรือว่าดาบยาวเนี่ยคาตานะเนี่ยก็ หนึ่ง เอ็ม เลยนะ ซึ่งผมว่ามันก็อ่าก็แพงนะ แพงกว่าร้านเถื่อนนิดนึงนะ แล้วก็พวกกล่องกระสุนเนี่ยน่าจะบั๊กนะ ยังไม่มานะ ก็ประมาณนี้เลยนะ ใครอยากจับอยากจองก็ซื้อใบพกไปก่อนเลย สองจุดห้า เอ็ม อะครับ เออ ถ้าคนมีเงินนะ อ่ะ ต่อไปผมจะพาไปดูเหมืองนะว่าเขาทำยังไงนะ ไป โดยเหมืองเนี่ยมันอยู่นอกเมือง แอล เอส นะ ใครไปไม่เป็นก็พาเพื่อนไปนะ เออ แล้วก็ทำลูกเนี่ย ก็ประมาณนี้นะ มันจะถูกกับแพทเก่านิดนึงนะ จาก สองหมื่น เนี่ยเป็น หมื่นห้าพัน นะ ในลูก หกหก เนี่ย เออ อ่า แล้วก็ถึงเหมืองกันแล้วนะครับ ซึ่งขอบอกเลยว่าเหมืองเนี่ยมันเป็นเหมืองใหม่นะ แต่ผมเคยเล่นมาแล้วแบบพวกสคริปต์ไอรอนแมนเก่าๆนะ เออ จากนั้นให้คุณพิมพ์ว่าทับขุดแร่ฮะ นั่นแหละ แล้วก็ enter ไปฮะ ซึ่งวิธีทำเนี่ยให้ใช้รูปหมัดในมือถือนะ ส่วนในคอมเนี่ยให้กดคลิกซ้ายเรื่อยๆนะฮะ คลิกไปเรื่อยๆชิวๆฮะ หรือว่าปุ่ม control ก็ได้ฮะ ถ้าเมื่อยนะ ซึ่งการทำเนี่ยมันก็จะสุ่มว่าคุณได้ หรือว่าไม่ได้บ้างนะ ก็หนึ่งหรือว่าสองก้อนนะหินนะ พอคุณได้หินแล้วเนี่ย คุณก็ต้องเอาไปสกัดนะ ซึ่งผมขอทำอีกแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นอ่าวิธีดูนะ ก็กด H นะ แล้วก็ไปที่กระเป๋า แล้วก็พวกของเก็บแร่นะ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะ ซึ่งเราเนี่ยจะได้ก้อนหินมาก่อนนะ จากนั้นนะ พอเราได้ก้อนหินเนี่ย เราต้องไปล้างมันก่อนนะ ล้างแร่มาก่อนหรือว่าการสกัดนั่นเองฮะ ซึ่งผมอยากให้แอดมินเนี่ย ให้เราเนี่ยไม่ทำการเสกรถได้นะ เพราะว่ามันอาจจะมีคนเกรียนทำรถระเบิด หรือว่ามาชน ดี บี เรา มันจะวุ่นวายอ่ะ จากนั้นให้คุณพิมพ์ว่าล้างแร่นะฮะ นั่นแหละครับ จากนั้นก็จำนวนที่ต้องการนะ สิบ หนึ่ง หรือว่า ห้า อะไรก็แล้วแต่ฮะ ซึ่งมันอาจจะบั๊กอยู่ก็ได้นะ ซึ่งมันเป็นการอัปเดตครั้งแรกนะ อัปเดตไอการขุดแร่น่ะ ซึ่งบางครั้งก็บั๊ก บางครั้งก็ไม่บั๊กนะ เออ ก็ประมาณนี้เลย แล้วเราก็จะได้อะทับทิมทองคำหรือว่าผงเหล็กเนี่ยเอาไปทำค้าปืนได้นะ หรือว่าจะเอาไปขายก็ได้เงินก็ดีอยู่นะ เออ ก็วันนี้คลิปผมก็มีประมาณเท่านี้นะ ซึ่งขอถามเพื่อนๆว่าชอบระบบอัปเดตแพทดีไหม หรือว่าไม่ชอบก็คอมเมนต์นะ ซึ่งผมขอบอกว่า อะไรครับเนี่ย what the แล้วเจอกันฮะกับ Hellboy บ๊ายบาย